ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค สิบเจ็ด จริยานานัตต ญาณนิเทศ แสดงจริยานานัตตญาณ ปัญญา ในการกำหนดจริยา ชื่อว่าจริยานานัตตญาณเป็นอย่างไร คือคำว่า จริยา อธิบายว่า จริยาสามอย่างได้แก่ หนึ่ง วิญญาณจริยา สอง อัญญาณจริยา สาม ญาณจริยา วิญญาณจริยาเป็นอย่างไร คือ ความคิดเพื่อดูรูปทั้งหลาย อันเป็นเพียงกิริยา อัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา จักขุวิญญาณที่เป็นแต่เพียงเห็นรูป ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุ อันเป็นวิบาก ที่ขึ้นสู่อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะได้เห็นรูปแล้วมโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบากชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะขึ้นสู่รูปแล้ว ความคิดเพื่อฟังเสียงอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา โสตวิญญาณที่เป็นเพียงฟังเสียง ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุอันเป็นวิบาก ที่ขึ้นสู่อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะได้ฟังเสียงแล้ว มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบาก ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะขึ้นสู่เสียงแล้ว <coughs> ความคิดเพื่อดมกลิ่น อันเป็นเพียงกิริยา อัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ฆานวิญญาณที่เป็นเพียงดมกลิ่น ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุ อันเป็นวิบากที่ขึ้นสู่อารมณ์ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะได้ดมกลิ่นแล้ว มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบาก ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะขึ้นสู่กลิ่นแล้ว ความคิดเพื่อริมรสอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ชิวหาวิญญาณ ที่เป็นแต่เพียงลิ้มรส ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุอันเป็นวิบากที่ขึ้นสู่อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะได้ริมรสแล้ว มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบากชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะขึ้นสู่รสแล้ว ความคิดเพื่อสัมผัสโผฏฐัพพะอันเป็นเพียงกิริยา อัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา กายวิญญาณ ที่เป็นเพียงสัมผัสโผฏฐัพพะ ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุอันเป็นวิบากที่ขึ้นสู่อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะได้สัมผัสโผฏฐัพพะแล้ว มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบาก ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะขึ้นสู่โผฏฐัพพะแล้ว ความคิดเพื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนวิญญาณธาตุ ที่เป็นแต่เพียงรู้แจ้งธรรมารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา มโนธาตุอันเป็นวิบากที่ขึ้นสู่อารมณ์ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะรู้แจ้งธรรมแล้ว มโนวิญญาณธาตุอันเป็นวิบากชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะขึ้นสู่ธรรมารมณ์แล้ว คำว่า วิญญาณจริยา อธิบายว่า ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะมีความหมายว่าอย่างไร คือชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะ ประพฤติไม่มีราคะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีโทสะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีโมหะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีมานะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีทิฏฐิ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีอุทธัจจะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีวิจิกิจฉา ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีอนุสัย ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะ ประพฤติไม่ประกอบด้วยราคะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยโทสะ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยโมหะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยมานะ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยทิฏฐิ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยอุทธัจจะ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยวิจิกิจฉา ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยอนุสัย ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติประกอบด้วยกุศลกรรม ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยอกุศลกรรม ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมมีโทษ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติประกอบด้วยการ ประกอบด้วยกรรมไม่มีโทษ ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมดำ ชื่อว่าวิญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมขาว ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นกำไร ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นวิบาก ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นวิบาก ชื่อว่าวิญญาณจริยาเพราะประพฤติในอารมณ์ที่รู้แจ้งแล้ว วิญญาณมีจริยาเช่นนี้ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า วิญญาณจริยา จิตนี้บริสุทธิ์โดยปกติ ไม่มีกิเลส เพราะเหตุนั้น จึงชื่อว่าวิญญาณจริยา นี้ชื่อว่า วิญญาณจริยา อัญญาณจริยาเป็นอย่างไร คือ ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งราคะ ในรูปที่น่าพอใจ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่า วิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งราคะ ชื่อว่า อัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งโทสะ ในรูปที่น่าพอใจ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโทสะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งโมหะ ในวัตถุที่ไม่ได้เพ่งเล็งด้วยราคะและโทสะ ทั้งสองนั้นอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโมหะ ชื่อว่า อัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งมานะ ที่ผูกพัน อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งมานะชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งทิฏฐิที่ยึดถือ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งทิฏฐิชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งอุทธัจจะ ที่ถึงความฟุ้งซ่าน อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งอุทธัจจะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งวิจิกิจฉา ที่ไม่ถึงความตกลง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งวิจิกิจฉา ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งอนุสัยที่ถึงความเป็นธรรมมีกำลัง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งอนุสัย ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งราคะ ในเสียงที่น่าพอใจ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งราคะในกลิ่นที่น่าพอใจ ในรสที่น่าพอใจ ในโผฏฐัพพะที่น่าพอใจ ความคิดเพื่อแล่นไปแห่งราคะในธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤตชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งราคะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งโทสะในธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤตชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโทสะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งโมหะในวัตถุที่ไม่ได้เพ่งเล็งด้วยราคะและโทสะทั้งสองนั้น อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งโมหะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งทิฏฐิที่ยึดถือ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งทิฏฐิชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งอุทธัจจะ ที่ถึงความฟุ้งซ่านอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งอุทธัจจะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อความแล่นไปแห่งวิจิกิจฉา ที่ไม่ถึงความตกลงอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งวิจิกิจฉา ชื่อว่าอัญญาณจริยา ความคิดเพื่อแล่นไปแห่งอนุสัยที่ถึงความเป็นธรรมมีกำลัง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ความแล่นไปแห่งอนุสัยชื่อว่าอัญญาณจริยา คำว่าอัญญาณจริยา อธิบายว่า ชื่อว่าอัญญาณจริยาเพราะมีความหมายอย่างไร คือชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีราคะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีโทสะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีโมหะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีมานะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีทิฏฐิ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีอุทธัจจะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีวิจิกิจฉา ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติมีอนุสัย ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยราคะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยโทสะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยโมหะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยมานะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยทิฏฐิ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยอุทธัจจะ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยวิจิกิจฉา ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยอนุสัย ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกุศลกรรม ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยอกุศลกรรม ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมมีโทษ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมไม่มีโทษ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมดำ ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมขาว ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติ ไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นกำไร ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นวิบาก ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นวิบาก ชื่อว่าอัญญาณจริยา เพราะประพฤติในอารมณ์ที่ไม่รู้ ความไม่รู้มีจริยาเห็นปานนี้ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอัญญาณจริยา นี้ชื่อว่าอัญญาณจริยา ญาณจริยาเป็นอย่างไร คือ ความคิดเพื่ออนิจจานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา อนิจจานุปัสสนาชื่อว่า ญาณจริยา ความคิดเพื่อทุกขานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความทุกข์ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา ทุกขานุปัสสนาชื่อว่า ญาณจริยา ความคิดเพื่ออนัตตานุปัสสนา การพิจารณาเห็นอนัตตา อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยา อนัตตานุปัสสนาชื่อว่า ญาณจริยา ความคิดเพื่อนิพพิทานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความเบื่อหน่าย อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อวิราคานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความคลายกำหนัด อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อนิโรธานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความดับ อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อปฏิสักขานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความสละคืน อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อขยานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความสิ้นไป อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อ วยานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความเสื่อมไป อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อวิปริณามานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความแปรผัน อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่ออนิมิตตานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความไม่มีนิมิต อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่ออัปปนิหิ ตานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความไม่มีที่ตั้ง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อสุญญตานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความว่าง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่ออธิปัญญาธรรมานุปัสสนา การพิจารณาเห็นธรรมด้วยปัญญาอันยิ่ง อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อยถาภูตญาณทัศนะ การรู้เห็นตามความเป็นจริงอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่ออาทีนวานุปัสสนาการพิจารณาเห็นโทษอันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ความคิดเพื่อปฏิสังขานุปัสสนาการตามพิจารณา อันเป็นเพียงกิริยาอัพยากฤต ชื่อว่าวิญญาณจริยาปฏิสังขานุปัสสนาชื่อว่าญาณจริยา วิวัตตนานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความคลายออกชื่อว่าญาณจริยา โสดาปัตติมรรคชื่อว่าญาณจริยาโสดาปัตติ ผลสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา สกทาคามิมรรคชื่อว่าญาณจริยา สกทาคามิผลสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา อนาคามิมรรคชื่อว่าญาณจริยา อนาคามิผลสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา อรหัตมรรค ชื่อว่าญาณจริยา อรหัตผลสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา คำว่าญาณจริยาอธิบายว่า ชื่อว่าญาณจริยาเพราะมีความหมายว่าอย่างไรคือ ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีราคะชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีโทสะชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่มีอนุสัย ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยราคะ ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยโทสะ ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยโมหะ ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยมานะ ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิ ไม่ประกอบด้วยอุทธัจจะไม่ประกอบด้วยวิจิกิจฉาไม่ประกอบด้วยอนุสัยไม่ประกอบด้วยกุศลกรรมไม่ประกอบด้วยอกุศลกรรมไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีโทษ ประกอบด้วยกรรมที่ไม่มีโทษไม่ประกอบด้วยกรรมดำประกอบด้วยกรรมขาวประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นกำไร ไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นกำไรชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติประกอบด้วยกรรมที่มีสุขเป็นวิบาก ชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติไม่ประกอบด้วยกรรมที่มีทุกข์เป็นวิบากชื่อว่าญาณจริยาเพราะประพฤติในญาณ ญาณมีจริยาเช่นนี้ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าญาณจริยา ชื่อว่าญาณจริยาวิญญาณจริยาอัญญาณจริยา ญาณจริยา ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้นชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัดเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าปัญญาในการกำหนดจริยาชื่อว่าจริยา นานัตตญาณจริยานานัตตญาณนิเทศที่สิบเจ็ดจบ สำหรับเช้านี้ก็ยุติเท่านี้ ต่อไปนั่งกรรมฐาน ก็พอสมควรแก่เวลา ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออก จากการนั่งสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมา ตั้งใจแผ่ไปแล้วก็อุทิศไป เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยจะได้ไปกำหนดต่อ
เตรียมตัวกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท